แฟมิลี่จะทุ่มเทให้กับสังคม อย่างสุดความสามารถ ผ่านการกระทำของตนเอง ด้วยความศรัทธาอันมั่น และยึดคติของความสดใส ความปิติสุข ความมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ พวกเราชาวซัมมิตแฟมิลี่ซาบซึ้งในการได้พบปะผู้คน บนแนวคิดแห่ง ความฝัน ความปรารถนา และความศรัทธา ขอภาวนาให้แต่ละเอกบุคคล มีแต่ความสุข และขอปฏิญาณตน ในการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นที่สุดในโลก
ขอบคุณค่ะ
บอกชื่อนามสกุลแล้วก็ต้นสังกัด
ดิฉัน
ชื่อต้นสังกัด
ชูทิพย์ชนะเสนี ภายใต้สายงานท่านว่าที่อีเกิลพัชนีธีรพัสกุลค่ะ ขอกราบคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ